ดี สวัสดี สวัสดีฉันหน่อยสิ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ ขอนี้ก่อนนะ สวัสดีทำยังไงครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับไมฮาร์หรือเปล่านี่ no no นั่งก่อนครับ อ่ะ สวัสดีครับ ฉันชื่อแลบบี้นะ ไหนดูสิ อู้เธออายุ10เดือนแล้วใช่ไหมอะ เอาสวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับ นี่ทางนี้ ทางนี้ no no สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับทำยังไง สวัสดีครับ สวัสดีครับไม่คะสวัสดีก่อนลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนคนเก่ง สวัสดีครับจานชื่อแลบบี้ เธอชื่ออะไรอ่ะฮะ โอ้ อ่ะ bye bye ก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ตบมือแผะแผะตบมือแผะแผะส่งจุ๊บด้วย ส่งจุ๊บ ส่งจุ๊บทำไง ส่งจุ๊บ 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 จุ๊บ จุ๊บ ส่งจุ๊บ ไหนส่งจุ๊บ bye bye ก่อน bye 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 ส่งจุ๊บด้วย ส่งจุ๊บทำไง ว้าวว้าวส่งจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บให้ดูหน่อยสิ จุ๊บหน่อยสิ ฉันเมื่อยแล้วนะ ส่งจุ๊บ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 อย่างนี้ไง จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บหน่อยสิ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอ้ยเดี๋ยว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 